สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องภาคอีสานทุกท่านคลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพยากรณ์อากาศประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมกับอัปเดตเรดาร์ตรวจฝนให้ว่ามีฝนอยู่อำเภอใดแน่ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ลักษณะอากาศประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยเริ่มมีกำลังอ่อนลงประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนลักษณะเช่นนี้กะสิส่งผลให้ภาคอีสานของเฮาจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นจังหวัดหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะเฮามาเบิ่งเรดาร์ล่าสุดกันเลยว่ามีฝนอยู่ไสแน่เนาะเรดาร์ที่หนึ่งตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลางปกคลุมพื้นที่อำเภอโซ่พิสัยพรเจริญเซกาจังหวัดบึงกาฬเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายเมืองดอนตาลจังหวัดมุกดาหารเกือบทั้งจังหวัดของจังหวัดนครพนมและกะจังหวัดสกลนครถัดมามาเบิ่งอีกหนึ่งเรดาร์จากเรดาร์นี้ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่ อำเภอเซกาพรเจริญศรีวิไลโสพิสัยเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬเฝ้าไร่โพนพิสัยรัตนวาปีจังหวัดหนองคายบ้านม่วงเจริญศิลป์วานอนนิวาสคำตากาอากาศอำนวยพันนานิคมนิคมน้ำอูนวาริชภูมิซองดาวสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครและก็สปป.ลาวกลุ่มฝนหนักอยู่ที่สปป.ลาวจากคลิปนี้แอดมินลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ